ข่าวดีฝันเป็นจริงของพี่น้องชาวตำบลทุ่งทองและประชาชนผู้ใช้ถนนทางหลวงหมายเลข 3084 สายท่าม่วงหนองขาว เมื่อเวลา 9:30 น.นายทรัศน์เหลืองสะอาดนายอำเภอท่าม่วงพร้อมด้วยนายกอบกิจสบายยิ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทองนางปาริชาติบ่อบัวทองสอบจ.กาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงนายธนากรสินอินรองผู้อำนวยการทางหลวงกาญจนบุรีนายสมศักดิ์แพงลาดผู้ช่วยสารวัตรแขวงบำรุงทางกาญจนบุรีนายนิวัฒน์วีระสุนทรที่ปรึกษานายกอบต.ทุ่งทองนายอนันต์สบายยิ่งผู้ใหญ่หมู่ 3 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมหารือและลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ของผิวจราจรทางหลวงหมายเลข 3084 สายท่าม่วงหนองขาวณบริเวณจุดตัดทางรถไฟหลังมูลนิธิขุนรัตนาวุฒิอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีด้านนายกอบกิจสบายยิ่งนายกอบต.ทุ่งทองเปิดเผยว่า วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องลงสำรวจพื้นที่เพื่อขอขยายผิวจราจรบริเวณทางข้ามทางรถไฟเนื่องจากปัญหาด้านการจราจรที่ติดขัดจำนวนมากการใช้เส้นทางการสัญจรยากลำบากโดยเฉพาะช่วงเช้าและเย็นช่วงเทศกาลต่างๆโดยประชาชนจะใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 3084 สายท่าม่วงหนองขาวอย่างหนาแน่นและเป็นปัญหาด้านการจราจรมายาวนานโดยเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา นายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงดูพื้นที่ที่เกิดปัญหาและได้สั่งการให้ทางรถไฟร่วมกับแขวงการทางมาร่วมทำโครงการขยายเขตทางรถไฟด้านนายกอบต.ทุ่งทองยังกล่าวต่ออีกว่าโครงการในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำโครงการมาตั้งแต่ผมได้รับตำแหน่งและโครงการในครั้งนี้จะมีการขยายถนนเป็น4เลนโดยเว้นเกาะกลาง2เมตรรวมทั้งหมดเป็น24เมตรจนถึงคอสะพานเบื้องต้นแค่นี้ก่อนเพราะต้องใช้งบประมาณสูงเนื่องจากเกี่ยวกับทางรถไฟเราบูรณาการร่วมกันและขอขอบคุณสจ.ปาริชาติบ่อบัวทองที่มาช่วยผลักดันและขอบคุณนายชูศักดิ์แม้นทิมสสกาญจนบุรีเขต2นายพนมโพแก้วสสกาญจนบุรีเขต5มาร่วมพูดคุยเมื่อมีความเดือดร้อนเกิดกับพี่น้องชาวตำบลทุ่งทองจึงได้ขอรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมให้ลงมาดูเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านโดยเบื้องต้นต้องออกแบบการจราจรออกแบบทางรถไฟก่อนแต่งบประมาณน่าจะได้ปี 2568 เพราะปี 2567 ต้องออกแบบสำรวจแล้วเข้าทำงานสำรวจและวางแผนงานเพราะงบประมาณปี 67 ผ่านไปแล้วก็ต้องเอาเข้าแผนเพื่อดำเนินการในปี 2568 และสิ้นเดือนหน้าตุลาคมทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะลงมาติดตามผลอีกครั้งถือเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวตำบลทุ่งทองที่ได้ใช้เส้นทางรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ได้ใช้เส้นทางนี้สัญจรอย่างสะดวกสบาย
สวย แต่ว่ามันจะสวยอีกอย่าง ถ้ามันเป็นถนนจริงๆ ไม่ใช่เป็นคลอง เพราะตอนนี้น้ำเซเว่นนะครับ ช่วงน้ำฝนตกอ่ะลองถ้าเกิดขับรถท่องเที่ยวดูได้ครับ มันกลายเป็นคลอง เพราะว่าเราก็ต้องรอให้มันล้นจริงหลากจริงถึงจะลงคลองไอ้ตรงนั้นแหละชลประทานเขาไม่ว่า เราก็ต้องเล่นเลี่ยงบาลีนี่แหละ เอาบาลีนี่เล่นแบบว่าอ่ะเฮ้ยน้ำฝนนะ มันล้นแล้วเดี๋ยวผมทำลำรางให้น้ำฝนลงไปอย่างนั้นถึงจะได้
ครับ
นะครับตรงนี้ก็ฝากไปแล้วกันนะครับในส่วนที่งานที่แบบ
งั้นผมขออนุญาตย้อนมา
ที่ผ่านมาจะเป็น ทีเดียวของบาร์นะ
ครับผมวันนี้นะครับเราได้มาดูโครงการทางรถไฟนะครับ เนื่องจากมีปัญหา นะครับ การจราจรติดขัดค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ แล้วก็ในวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยท่านรัฐมนตรีช่วยคมนาคมท่านสุรพงศ์ นะครับ ได้มาลงแล้วมาดูพื้นที่เกิดปัญหา แล้วก็เลยวันนี้ได้สั่งการให้ทางรถไฟร่วมกับแขวงการทาง มาร่วมทำโครงการขยายเขตทางรถไฟนะครับ แล้วโครงการวันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่เราทำโครงการมาตั้งแต่ ผมได้รับตำแหน่ง นะครับ และโครงการนี้ มันจะมี การขยาย 4 เลนนะครับ โดยมีเกาะกลาง 2 เมตรนะครับ รวมทั้งหมด 24 เมตรนะครับ จนถึงคอสะพาน นะครับ เบื้องต้นแค่นี้ก่อน เพราะว่าการใช้งบประมาณสูงเนื่องจากเกี่ยวกับทางรถไฟนะครับ ตอนนี้เรามาบูรณาการกันร่วมกันนะครับ เบื้องต้นนะครับต้องขอบคุณนะครับ ท่านสจ.ปาริชาตินะครับ แล้วก็ท่านปนันลุกนะครับ และที่มาช่วยในการผลักดันนะฮะให้ท่านทั้งสสทั้งสองท่านนะฮะสสไก่สสเจี๊ยบนะครับ มาร่วมคุยกันในโครงการนี้นะครับ แล้วความเดือดร้อนเนี่ยมันเกิดกูกับชาวตำบลทุ่งทอง นะครับ เราเลยนำนโยบายตัวนี้ นำขอให้รัฐมนตรีลงมาดูให้เบื้องต้นในครั้งนี้นะครับครับผม
แล้วสำหรับโครงการนี้จะสามารถเริ่มดำเนินการได้ช่วงไหนครับ
โครงการนี้ตอนนี้นะครับ
คาดว่า
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยที่คุยกันคร่าวๆนะครับ ก็คือ เขาต้องออกแบบ นะครับ ออกแบบการจราจรออกแบบทางรถไฟก่อนนะครับ แต่งบประมาณที่คุยกันคร่าวๆน่าจะได้ปี 68 นะครับ เพราะปี 67 เนี่ยมันไม่ทันแล้วนะครับ ปี 67 มันต้องมีการออกแบบต่างๆ การออกแบบทางรถไฟการออกแบบทางนะครับ แล้วงบประมาณ 67 เนี่ยมันผ่านไปแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาเข้าแผนที่เขาแจ้งทางที่ทางรถไฟแจ้งมานะครับ เราต้องเข้าแผนเข้าดำเนินการนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือนหน้านะครับ จะมีทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ จะมาติดตามผลเรื่องนี้ที แล้วก็ยังไงเดี๋ยวแจ้งข่าวอีกครั้งให้ทราบอีกทีครับ